ในรอบนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องงบการเงินแล้วก็งบรายรับรายจ่ายนะคะ สองงบนี้นะคะ มีประโยชน์กับเราก็คือในเรื่องของงบการเงินเนี่ย มันจะแสดงสถานะการเงินของเราว่าตอนนี้เรามีทรัพย์สินมากกว่า หรือว่าเรามีหนี้สินมากกว่านะคะ ทำให้เราเนี่ย มองภาพออกนะคะ แล้วก็อาจจะไปหาวิธีว่าแล้วจะทำยังไงให้เรามีหนี้สินน้อยลง หรือว่าทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องงบรายรับรายจ่ายค่ะ ประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือจะช่วยเราในเรื่องของ การดูสภาพคล่องของเรานะคะ สภาพคล่องหมายถึงว่าการที่เรามีรายได้ มาพอที่จะจ่ายให้กับ รายจ่ายต่างๆของเราในแต่ละเดือนนะคะ ทีนี้เราจะมาคุยแยกออกเป็นทั้งหมด 4 EP ค่ะ โดย EP แรกเนี่ยนะคะ จะเป็นของงบการเงิน ก็คือเราจะมาสำรวจทรัพย์สินหนี้สินกันนะคะ ส่วนอีก 3 EP เนี่ย เราจะคุยถึง เรื่อง งบรายรับรายจ่ายนะคะ ก็ตั้งแต่วางแผนรายรับรายจ่ายนะคะ บันทึกรายรับรายจ่ายจริง แล้วก็บันทึกรายจ่ายประจำวันกันนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของงบการเงินนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นทรัพย์สินแล้วก็หนี้สิน นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี Excel นะคะ ก็สามารถที่จะลง Excel ได้นะคะ เนื่องจาก Excel เนี่ยจะสะดวกในการคำนวณ แต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถที่จะจดลงในกระดาษได้นะคะ งบ แสดงสถานะการเงินของเราตัวนี้นะคะ แนะนำให้เราทำ อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้สถานะการเงินของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาลงทรัพย์สินหนี้สินกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาสำรวจตรงนี้ เรามาดูคำนิยามของมันกันก่อนค่ะ คำนิยามของ บ้านก่อนละกันนะคะ บ้านเนี่ยเราจะลงทั้งในช่องทั้ง ทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินนะคะ ในกรณีที่เรา กู้เงินจากธนาคารมาเพื่อซื้อบ้านนะคะ แน่นอนว่าเราได้ตัวบ้านมาเป็นทรัพย์สิน ครอบครองเอาไว้นะคะ เราก็เลยลงไว้ในช่องของทรัพย์สิน ส่วน หนี้ที่เรากู้มาจากธนาคาร เราก็ไปลงในช่องของหนี้สิน นะคะ ต่อมารถยนต์ก็เช่นกันค่ะ ถ้าเรากู้ไฟแนนซ์ซื้อมานะคะ เราก็ลงช่องทรัพย์สิน แล้วก็ลงยอดหนี้สินในช่องของหนี้สิน แต่ถ้าเราบอกว่าวันนั้นเราซื้อเงินสดมานะคะ เราก็ลงแต่ช่องทรัพย์สินของเราพอ ทองคำก็เช่นกัน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนประกันสังคม หรือประกันชีวิต หรือว่าทรัพย์สินอื่นๆ ก็ใช้ลักษณะเดียวกันกับตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตอนที่เราลงนะคะ ระบุวันที่ไว้นิดนึงก็ดีนะคะว่าณตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว แล้วก็เริ่มสำรวจกันค่ะ เรามีทรัพย์สินอะไรบ้าง เรามีหนี้สินอะไรบ้าง มาดูตัวแรกกันก่อนนะคะ การที่เราซื้อบ้านมานะคะ เราก็มีบ้านเป็นทรัพย์สิน เราก็ลงบ้านในช่องนี้ ส่วนมูลค่าของบ้าน เราก็สามารถที่จะประเมินได้หลายอย่างนะคะ เช่นว่าถ้าวันนี้เราขายบ้านไปเนี่ย เราจะได้เงินกี่บาทนะคะ หรือถ้าเรายังไม่อยากขาย มีคนติดประกาศขายอยู่ที่เท่าไหร่ หรือใช้บริการของทางธนาคารให้เขามาประเมินบ้านให้เราก็ได้ค่ะ เราก็ใส่มูลค่าลงไปในช่องนี้นะคะ ส่วนในด้านของหนี้สิน ให้เราดูยอดหนี้คงค้างจากใบแจ้งหนี้ของธนาคารนะคะ บางครั้งเราส่งไปหลายๆปี ก็บ้านเราอาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น อาจจะวันนี้อาจจะเป็น1.8 ล้านแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปตรงนี้ที่1.8 ล้านนะคะ ถ้าหนี้บ้านที่เราส่งมาหลายปีแล้วมันลดลงไป ตอนนี้อาจจะเหลือ1.5 ล้าน เราก็ใส่ยอดหนี้ลงไปเหลือแค่1.5 ล้านนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ในด้านของรถยนต์นะคะ มูลค่าเนี่ยเราก็ดูได้จากหลายๆอย่าง ดูได้จากรถที่เขาประกาศขายนะคะ ที่เป็นยี่ห้อเดียว รุ่นเดียว ปีผลิตเดียวกันกับเรานะคะ ว่าเขาขายอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็เอามูลค่าตรงนั้นมาลงไว้ หรือถ้าเกิดว่าใครทำประกันภัยเอาไว้อะค่ะ ไปดูตรงทุนเอาประกันภัยนะคะ ในใบกรมธรรม์ได้นะคะ ก็เอามูลค่าตรงนั้นมาลง นี่เราก็เอายอดคงค้างที่เรายังค้างกับไฟแนนซ์มาลงไว้นะคะ ทองคำ ถ้าเราซื้อเป็นเงินสดเข้ามานะคะ เราก็ดูว่าถ้าวันนี้เราขายออกไปเนี่ย ทองคำจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ กองทุนต่างๆนะคะ สามารถดูได้จากใบแจ้งกองทุน เช่น กองทุน RMF กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนประกันสังคมนะคะ หรือว่าประกันชีวิต ทีนี้มาดูหุ้นค่ะ หุ้นเนี่ยนะคะ จะต้องลงมูลค่าในพอร์ตณวันนั้นนะคะ อย่าไปลงว่าเราซื้อไปเท่าไหร่ แล้วลง ยกตัวอย่างนะคะ วันนั้นเนี่ยเกิดเราซื้อหุ้นไว้รวมแล้วมีมูลค่าที่เราซื้อไปนะคะ 80,000 บาท แต่ปรากฏว่าณวันที่เราลงบันทึกตัวนี้ค่ะ พอร์ตมันเหลือแค่มูลค่า 50,000 เราก็ต้องลง 50,000 นะคะ กองทุนประกันสังคมเนี่ย เพื่อนๆสามารถโหลด SSO Connect ขึ้นมาได้นะคะ เป็นแอปของทางประกันสังคมนะคะ โหลดแล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ พอล็อกอินเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เขาจะบอกว่าเรามีกองทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ประกันชีวิตนะคะ ให้เราดูว่า ประกันชีวิตเนี่ยเราดูเป็นประกันพวกสะสมทรัพย์นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติเราเวนคืนในเวลาที่ยังไม่ครบกำหนด สมมุติเขากำหนดไว้ว่า 10 ปี เราจะได้เงินคืน 220,000 บาท แต่ตอนนี้เราส่งไปแค่ 5 ปีเอง ก็ถ้าสมมุติว่าเรามีความจำเป็นต้องเวนคืน เราจะได้เงินนั้นคืนกลับมาเท่าไหร่นะคะ มันจะมีสูตรคำนวณอยู่ด้านหลังกรมธรรม์ให้เพื่อนๆเข้าไปดูได้ แล้วก็เอามูลค่านั้นมาลงณวันนั้นได้นะคะ เสร็จแล้วเมื่อลงได้ครบทั้งช่องทรัพย์สินหนี้สินนะคะ เราก็เอาตัวเลขทั้งหมดรวมกันค่ะว่าทรัพย์สินของเรามีเท่าไหร่ หนี้สินของเรามีเท่าไหร่นะคะ จากนั้นให้เอา2ยอดนี้มาหักลบกัน แล้วดูว่าเรามีทรัพย์สินมากกว่าหรือว่าหนี้สินมากกว่า ถ้าเรามีทรัพย์สินมากกว่า เราก็โอเคเนาะ ก็อุ่นใจว่าเรายังมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน แต่ถ้าใครที่มีหนี้สินมากกว่านะคะ ก็ไม่ต้องตกใจ ตรงนี้เราก็เห็นแล้วว่าภาพสถานะการเงินของเราเป็นยังไง เราก็ต้องหาวิธีค่ะ ทำยังไงให้หนี้สินมันลดลง หรือทำยังไงให้ทรัพย์สินมันมากขึ้น หรืออย่างน้อยเท่ากันก็ยังดีนะคะ